สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
พบกับรายการ Lady Three Gens กับเราทั้งสามคนนะคะสำหรับรายการที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ชีวิต การเลี้ยงดูลูก สมดุลของชีวิตและครอบครัวค่ะ
ค่ะ พบกันเป็นประจำกี่โมงนะฮารุ
แหม โหเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงทุกวันศุกร์เลยนะคะเรา
โอ้โห จำได้
ค่ะ
มีนัดกัน
อ่ะ
เราจะต้องมาเก้าโมงครึ่งปุ๊บ
แม่น
มาเลยค่ะ
เปิด
<laughs> ค่ะ
จะพบกับความสดใสราบรื่นของเรานี่ค่ะ
เลย ลาบลานพี่ว่าซาบซ่าน
มา เอาสาวๆเหรอนึกว่าราบ
เออ
ราบลื่น
ราบอ๋อราบรื่นราบรื่นเดี๋ยวก่อนพี่นุ้ยพี่นุ้ยตื่นนะตีห้าป่ะคะ
ฮะ ทำไมหรอ
ผักอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องเอาของในร้านออกมา
เนี่ย
นี่แสดงว่าต้องมีการแบ่งประเภทแน่ๆถึงได้แยกเป็นจานจานจานใช่ป่ะฮะ
ถูกต้องค่ะคือจะมาบอกว่าผักเนี่ยไม่น่าเชื่อมีรสชาติด้วยแล้วรสชาติเนี่ยก็บำรุงแต่ละอวัยวะในร่างกายของเรา
อืม
ใช่เหรอ
ค่ะ
จริง
ผักก็มีแต่หวานกับขมก็จบ
อืม
ๆไม่ใช่
มันก็มีนะเปรี้ยวก็มีนะใน
อะมี
อ๋ออ๋อ
รสชาติผัก
เค็มก็มี
อ๋อ เหรอคะ
อืมผักเค็มคือ
นี่ อันนี้คือผักเค็ม
อ๋อ
เค็มยังไงอะ
เนี่ยมะเขือม่วงหอมแดง
เหม็น
เค็มยังไงอะ
กะหล่ำม่วงอย่างเงี้ยเขา
อืม
แล้วยังไงคะ
บอกว่าเป็นผักมีรสเค็ม
หรอ
ก็คือถ้าเทียบกับรสอื่นๆแล้วเนี่ยมามันก็จะมีรสชาติแฝงแต่มันก็คงจะแบบแฝงแบบไม่ไม่ไม่จัดมากมันไม่ใช่เกลืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 ไม่มีความเค็มเท่ากับผักชนิดนี้แหละ
ใช่แต่
อืม
อืม
ว่าผักรสเค็มเนี่ยเขาบอกว่าบำรุงไตค่ะ
ช่วยอะไรคะ อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
แต่ว่าอย่ารับประทานมากเกินไปไม่ใช่ว่าเอออะไรบำรุงแล้วก็กินโหมโหมเข้าไป
อืม ซ้ำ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 
อันนี้นุ้ยต้องบอกเลยเพราะว่าหม่าม้านุ้ยเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นคนที่ว่าอะไรดีนะสมมุติว่ามีบางช่วงเนี่ยเขาบอกว่าเห็ดเนี่ยดี ทุกวันหนูก็จะได้กินเห็ดทุกมื้อหนูก็จะได้กินเห็ด
อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าดีแต่ว่าอะไรดีเนี่ยต้องอยู่บนทางสายกลางนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืมเยอะมากเกินไป
อย่ามากเกินไปเพราะว่ามากเกินไปแล้วเนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงเพราะว่ามันเค็ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่า
ค่ะแล้วจานต่อไป
จานต่อมานะคะผักรสหวานนี่เ
เนี่ยเหรอคะ
อ๋อค่ะ
ลย ผักรสหวานก็จะมีพวกหัวมันใช่ไหมคะแครอทข้าวโพดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเวลากิน
หวาน
หวาน
กินเข้าไปแล้วสักพักเนี่ยโดนต่อมน้ำลายบางทีมัน อมอมหวานใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
มันเทศนี่ก็หวานอยู่แล้วนะ
ใช่
เออแล้วรสหวานช่วยอะไร
ผักรสหวาน บำรุงม้ามค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับม้าม
ใช่
เลือกกินผักชนิดนี้
ถูกต้องแล้วก็ช่วยสร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดกินมากเกินไปเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีผลกระทบต่อฟัน
อ๋อค่ะ อ
หรอ
อาจจะทำให้ฟันไม่แข็งแรงได้
ืม อื
อืม
ม
อุ๊ยอันนี้ไม่ต้องบอกมั้ง
นะคะ อะไรรสอะไร
ขม
มะระขนาดนี้ขมสิคะ
อื
<laughs> แต่มะระขมเนี่ยของขมเนี่ยเขาบอกว่าดีนะคะบำรุงหัวใจเป็นยาเย็นนะคะเขาบอกว่าใครที่หงุดหงิด
ม
กินเข้าไปเลย
อืม
ของขม
ให้ ให้ใครกินดีฮัลโหล
อุ้ยอันนี้คงไม่ต้องพูดมั้งคะอันนี้เราเว้นเอาไว้
<laughs> เราไม่ เราไม่อยากเสียเพื่อน <laughs> เออ
นุ้ยกินก็ได้ชอบมากชอบมากมะระผัดไข่
เออ มะระ ใช่แล้วแปลกนะมันดูเป็นพื้นๆนะแค่มะระแล้วผัดไข่แต่ผัดให้มันแห้งๆเนาะ
ค่ะ ใช่
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อย
แห้งๆฮะ
อ้าวแล้วหนูไปกินอะไรอะกินอะไรบ้าง
หนูกินมะระไม่เป็นก็เลยไม่กล้ากินเลยอ่ะ
เออเพราะฉะนั้นทดลองก่อนถ้าเกิดมะระปกติเนี่ยบางทีแยกอย่างเดียวมันอาจจะขมแต่ถ้าเกิดผัดไข่นะแล้วใส่น้ำตาลนิดๆ
อ้าว ใช่ใช่ อืม
หรอคะ
โอ้อร่อยจริงๆอืม
คือคือถ้าฝานให้เขาบางๆอย่างเงี้ยให้เขาโดนความร้อนเยอะมันจะไม่ขมมาก
สองอันนี้อะไร
อันนี้เลยค่ะรสเผ็ดค่ะนี่เลยนำมาโดยพริกนะคะกระเทียมนะคะขิงนะคะหอมใหญ่อันนี้คือต้นกุ้ยช่ายนะคะก็จะมีรสเผ็ดหรือรสปรับปรา
อื ม อืม
ปรับปรามันคือจะซ่าซ่าในลิ้นเขาบอกว่าจะช่วยบำรุงปอดทำให้ปอดแข็งแรงนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ร้อน
อืมค่ะ อืมยิ่งกินยิ่งร้อนรุ่มนะเนี่ย
นะคะ ยิ่งกินยิ่งร้อนถ้าใครร้อนในแล้วเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วกันคืออย่ากินเยอะไม่ใช่ว่าแบบว่าเออกินหักโหมกินให้หลากหลายน่ะนุ้ยว่าได้อยู่
ฮะ ฮะ ค่ะแล้วสุดท้ายคือรส
เปรี้ยวนั่นเอง
โอ้ยนั่นแน่เห็นยอดมะขามรู้ละ
ใช่
เปรี้ยวปากเลย
นะคะรสเปรี้ยวเองเนี่ยนะคะบำรุงตับ
มะนาว
แล้วก็กระตุ้นน้ำดี
อ
เพราะว่าหลายๆคืนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลากินรสเปรี้ยวมันจะเจริญอาหารอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือประโยชน์ของผักรสเปรี้ยวนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังจะมีกระเจี๊ยบคือกระเจี๊ยบแดงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะกระเจี๊ยบที่เป็นเป็นดอกๆที่เวลาเรารับประทานน้ำเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ม อืม อืมค่ะ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นดูทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เต็มไปด้วยประโยชน์แต่จริงๆอย่างที่พูดตอนต้นรายการว่าอะไรก็ตามที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าโหมกินซะอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวต้องคละกันไปเพื่อที่จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องค่ะกินให้หลากหลายเข้าไว้นะคะส่วนตอนนี้ค่ะไปดู Tips and Tricks ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องมาร์คและคุณแม่
ในช่วง Tip and Trick ที่จะมาพร้อมกับสาระและความสนุกเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของวัยคิดค่ะสำหรับเด็กวัยคิดนะคะ การเลือกอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเขาเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ วันนี้ฝงมีเมนูกรานิต้าผลไม้ แต่ว่าส่วนผสมจะมีอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
นอกจากผลไม้สดๆแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
อ๋อ ก็ยังมีน้ำองุ่นแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้ำมิกเบอร์รี่ผสมน้ำองุ่นรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องมาร์ครู้ไหมครับว่าน้ำผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่ามีแคลเซียม วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง ที่สำคัญมีเบต้ากลูแคน ซึ่งมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
แม่ครับแล้วองุ่นสดๆนะครับ
องุ่นสดๆนะจ๊ะ มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงสมอง เพราะองุ่นมีวิตามินซีและมีใยอาหารสูง ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมครับ
ครับ แล้วอย่าลืม double ความอร่อย
ด้วยน้ำผลไม้ทิปโก้ซูเปอร์คิดอร่อยชื่นใจแถมได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ
พี่เบต้าขอเชิญชวนร่วมงานสัมมนา รักลูก at Hospital by Tipco Super Kid ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ณโรงพยาบาลกรุงเทพและพบกันนะครับ ขอเชิญน้อง ๆ ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ เพียงตอบคำถามว่าเมนูกรานิต้าผลไม้ใช้น้ำผลไม้ทิปโก้ซูเปอร์คิดรสใด เป็นส่วนผสมหลักลุ้นรับกล่องอเนกประสงค์หนึ่งกล่องและน้ำผลไม้ทิปโก้ซูเปอร์คิดหกรสชาติ ส่งคำตอบผ่านทาง Facebook Lady ทรี Gens และส่งกันมาเยอะ ๆ นะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ
อืม
ช่วง
อืม
ค่ะ
นี้เป็นช่วงที่ฮารุเนี่ยจะมาอัปเดต
ค่ะ
จะมาแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงลูก
อืม
ค่
ค่ะ
อืมวันนี้นี่ฮารุมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างมีผักหญ้าอะไรเต็มหมดเลย
ะ นั่นน่ะสิเออยัง ยังมีผักอยู่อีก
ช่วงนี้ต้องบอกว่าฮารุเนี่ยขยันอัพรูปลง อินสตาแกรม บ่อยๆ ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะชอบมีคนมาคอมเมนต์ใต้รูป
เออว่าไงว่าไง
ว่าแบบขอคำแนะนำว่าทำยังไงดี
อืม
ลูกเขาเริ่มกินอาหารเสริมแล้วแต่พอดีว่า
อืม
อืม
มีปัญหาเรื่องการกินอาหารเสริมแบบบางคนพอให้ผักไปแล้วก็ไม่ชอบ
โอ้แต่จริงๆนะคะเขาบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยคือไม่กินผักก็ไม่กินเลยตั้งแต่เด็กจนโตขนาดแบบผักโรยในก๋วยเตี๋ยวก็ไม่
อืม อืม
ไม่
เอาอ่ะ
เอออะไรเห็นเป็นสีเขียวเขียวออกหมด
เอา
ใช่
ใช
เลย
ใช่
่
อืมแล้วก็ลูกลูกยังไงเลี้ยงยังไงลูกถึงได้กินผักเผือกทานหมดเลยใช่ไหม
เอออันนี้ลำบากใจนะ อืมนั่นน่ะสิ
ใช่ของคิรินเนี่ยกินทุกอย่างเลย
อืม
แต่ว่ามีวิธีการเลือกนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอลูกจะเริ่มกินอาหารเสริมตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปก็จะให้กินผักอะไรก็ได้
ค่ะ เออ
จริงๆผักเนี่ยต้องแบ่งเป็นประเภทด้วย อย่างเด็กประมาณ ห้าหก เดือนขึ้นไปจนถึงก่อน แปด เดือนนะคะ ควรที่จะเริ่มผักที่ชาติกลางๆไม่ขม
อืมอืมอืม
อ๋อไม่งั้นผักเด็กกลัว
ใช่ เริ่มต้นง่ายๆก็เป็นฟักทองหรือว่าผักื
อืม อ
อ๋อ
ม
ตำลึงผักกาดขาวแครอทเขียวเราสามารถที่จะผสมข้าว
อืมอืม อืม ผสม
หรือว่าคุณแม่บางคนก็ผสมน้ำนมแม่เข้าไป
อ
อ๋อ
ถ้าเด็กเริ่มกินนมชงก็คือใส่แครอทหรือว่าผักบางชนิดเนี่ยผสมกับนม
ืม
เขาก็จะมีรสชาติคือไม่ไม่ผักเกินไป
อืม
ก็จะมีรสชาติที่คุ้นเคยอยู่
ยังมีรสชาติคุ้นเคย อืมแล้วของหนูอะทำยังไงคิรินอืม
แต่คีรินนี่ดีจังเลยอ่ะ กินทีไรนุ้ยเห็นเลอะหน้าไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ
ใช่
ก็แม่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ไงอะไรอยากกินก็บุฟเฟ่ต์เอาเอง
เฟ่ คือฮารุจะเป็นประเภทเลี้ยงลูกเออไม่กลัวเลอะแต่ลูกก็จะได้พัฒนาการเยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่
เออ
แน่นอน
เลย
ดีเนาะ
อย่างน้อยเวลาที่ลูกหยิบลูกจับอย่างเงี้ยเนาะ
เออเออดีดี
อืม
ต้อง
ดี
ยังมีอีกนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
สำหรับเด็กที่ แปดเก้าเดือนขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มเป็นผักที่มีกลิ่นแรงขึ้นมานิดนึงให้เขาเริ่มคุ้นเคยเช่นผักชีต้นหอม
อืมเช่น ผักชีต้นหอมเด็กยอมกินเหรอ
อืม นั่นน่ะสิ
เราก็ไม่ได้เอาไป
ไม่เอาเยอะนิดหน่อย
ใช่ค่ะนิดหน่อยเพื่อให้มีกลิ่น
แล้วของหนูปั่นเนี่ยผักชีต้นหอมรวมกับอะไรคิรินเริ่มทานยัง
ยังเลยนะปัจจุบันยังเพราะคีริน
อย่าอายุอายุยังไม่
ยังอ๋อยังไม่
แค่
ถึง
ถึงเออ
ใช่คีรินตอนนี้แค่เจ็ดเดือนครึ่งเกือบเกือบจะแปดเดือน
อืมแล้วตอนนี้นี่คิรินยังเอ่อดูดนมแม่ไหมหรือว่าหนูจะให้กินแต่เฉพาะที่หนูปั๊มใส่ขวด
อืม
ปั๊มใส่ขวดอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไม่เคยดูดนมแม่เลยเหรอ
อ๋อตอนเด็กๆใช่ตอนเด็กๆเบบีสองเดือนเขาก็เริ่มให้เขาฝึกขวด
ตอนเด็กๆเบบี อ๋อ อ๋อคุ้นคุ้นเคย
เพื่อให้เขาคุ้นเคยเพราะอย่างเด็กบางคนคือถ้าหักดิบไปเลยเนี่ย
ไม่ได
หักเต้าหัก้ดิบแบบไม่ให้กินเต้าไปเลยแล้วกินขวดบางทีเขาไม่กินฮารุก็จะ
ไม่ได้อืม
อ๋อเหรอหนูเพิ่งรู้
สลับกัน
ใช่
นะเนี่ย
เออเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกมันมัน
รสสัมผัสไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่มันแปลกไง
เขาก็กินขวดแต่เขาก็อยากจะเอามือมาจับเพื่ออดความอบ
จับแม่
นี้อืม
เออ
จับแขนเนี่ยเหรอ
จับแขนจับอกจับอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋
เออ
ว่าก็ยังกินนมจากขวดอยู่
อ
แต่ว่าก็เป็นนมแม่
โอ้ ยเอ็นด
ใชู
น่ารักนะเต่รียมไว้เลยเดี๋ยวได้น่าเอ็นดูบ้างนะแล้วอย่าลืมมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> นี่ค่ะยังไม่หมดนะคะ
เออ ใช่เล่าต่อเลย
นี่ไงผักจานสุดท้ายนู่น
คือ
ดอกกระหล่ำกับกระหล่ำปีอันนี้เนี่ยควรที่จะให้ลูกกินหลังจากหนึ่งขวบขึ้น
อืม อืมเพราะ
เพราะว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะมีแก๊สเยอะลูกอาจจะท้อง
อุ้ยใช่ขนาด
อ๋อจริงจริง
อืด
ผู้ใหญ่กินนะโครก
ขนาดพี่ยากินยัง
ใช่
คลากโครกคลากเลย
แต่ยังไงฮารุก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะเพราะว่าพอลูกเริ่มที่จะเข้าโหมดของการกินอาหารเสริมแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องคิดมากคิดเยอะไปเรื่อยๆก็ต้องเลือกเยอะแต่ก็
เยอะแล้วนะ อืม
อืม
เป็นกำลังใจให้เสมอ
โอเ
ค่ะ
ติดตามได้ใน
ค
ไอ จี และก็รายการเราด้วย
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะไปดูช่วงรักลูกทิปส์ค่ะ
เอาตอนนี้มีอะไร ค่ะ
ช่วงรักลูกทิปส์ Sensory Gardens คือการที่เด็กๆได้ไปคลุกคลีกับธรรมชาติ ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์จริง ถือเป็นอีกวิธีที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆให้กับลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ รักลูกทิปส์วันนี้จะมาแนะนำสามกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้วย Sensory Garden ให้เจ้าหนูวัยซนจะสอดแทรกการเรียนรู้ได้อย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณแม่สามารถใช้ก้อนหิน ต้นไม้ ดอกไม้ ฝึกการนับจำนวน จะทำให้ลูกรู้สึกสนุกกับการเรียนรู้ เรื่องจำนวนมากยิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมวาดภาพระบายสี คุณแม่สามารถนำไปให้ลูกน้อยเล่นในสวนได้นะคะ นอกจากจะฝึกกล้ามเนื้อมือและจินตนาการแล้ว การมองสีของใบไม้ใบหญ้า ก็จะช่วยให้ลูกน้อยรู้สึกผ่อนคลายสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อลูกน้อยได้สัมผัสและได้ดมกลิ่นของดอกไม้และใบไม้แล้ว การได้ลองชิมรสชาติเปรี้ยวหวานของผลไม้ ได้เห็นของจริงและสัมผัสของจริง ก็จะช่วยให้ลูกน้อยเข้าใจและจดจำธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงที่สามของรายการนะคะ ก็เป็นช่วงสำหรับการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
สู่การเป็น active aging อย่างมีคุณภาพ ในช่วงต้นนี้น่าสนใจมากเลยที่นุ้ยเล่าให้ฟังว่าผักต่างๆเนี่ยช่วยอวัยวะอะไรบ้าง
ผัก ช่วยบำรุง ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ก็มีผักอีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้ผักพวกนี้จะช่วยแก้บำบัดรักษาป้องกันอาการอะไรบ้าง
โอ
อู้้น่าสนใจ
ดีดีด
เริ่มที่
ีค่ะ
นี่
อะไรก่อนดีคะ
เริ่มที่โน้นนะ
เนี่ยคะ
รสเผ็ดสำหรับรสเผ็ดเนี่ยนะก็จะช่วยสำหรับคนขี้หนาวขี้ร้อนมือเย็นเท้าเย็นอะไรพวกนั้นแล้วก็มีเสมหะนี่เออต้องทานประเภทนี้เลยนะดูสิมีทั้งขิงมีทั้งกระเทียมมีพริกหอมหัวใหญ่แล้วก็กุ้ยช่ายด้วย
เผ็ด อือฮึ อ๋อค่ะ อ๋อแล้วถ้าเกิดคนขี้ร้อนมากเงี้ยคะ
อืม อืม
มีวิธีแก้ไหมคะ
มีรับประทานอันนี้เลยสำหรับผักที่มีรสขมก็จะช่วยคลายเรื่องร้อนเรื่องหงุดหงิดเรื่องรำคาญอกรำคาญใจอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้มะระผัดไข่เยอะหน่อยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ อือฮึ คือไข่น้อยหน่อยเอามาละเยอะ
<laughs>
ใช่ใช่
หน่อย
และอย่างอันนี้นะคะที่เป็นผักหวานนะคะช่วยอะไรบ้างอะคะ
เออ อืมสำหรับผักที่มีรสหวานเนี่ยนะก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับอาการปากซีดหน้าซีดปากสั่นอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
เหมือนไปเพิ่มน้ำตาลใน
อืม
เนอะน่าจะ
ร่างกายให้มันแบบ
ให้อาการสบายใจสบายอกขึ้นมาแล้วรู้สึกโอ๊ยมันดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนปรับสมดุลปรับธาตุต่างๆในร่างกายของเราด้วยเนาะมองดูแล้วดูสิอยู่ในจานนี้นะคะแทบไม่น่าเชื่อเลยว่ามองเห็นแค่นี้เนี่ยสามารถดูแลได้อวัยวะต่างๆและสามารถดูแลได้ถึงอาการต่างๆที่เราเป็นและช่วยบำบัดได้ด้วยนะคะเฮ้ยมีแต่เรื่องน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
อืม ถูก อืม <laughs> จริงค่ะ
สำหรับเรื่องราวต่างๆนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาเป็นมารดากันนะก็ต้องเตรียมลูกให้พร้อมที่อยู่ในสังคมต่อไปนะคะสำหรับช่วงต่อไปของเราก็เป็นช่วง
ค่ะอืม จ้ะ
Lady Secret ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊ปี้ในช่วง Lady Secret ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้ความรู้จากป้าจิ๊นะคะ เกี่ยวกับรสชาติของผักนะคะ ที่ช่วยบรรเทาความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวในร่างกายในวัยที่สูงมากขึ้น แต่ทั้งนี้ค่ะ ผักที่ไม่ได้ปลูกด้วยวิถีของออร์แกนิกเนี่ย เราก็จะทราบดีมันก็จะมีสารปนเปื้อนต่างๆ อย่างเช่น ยาฆ่าแมลงเป็นต้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เรานำไปปรุงอาหารนะคะ ก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดเพื่อลดสารพิษตกค้างค่ะ วันนี้ปิ๊ปี้มีเทคนิคมาฝากกันค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการใช้เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกับน้ำอุ่นประมาณ สอง ลิตรนะคะ แล้วก็นำผักไปแช่ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยลดสารตกค้างนะคะ ได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ เรานำผักนะคะมาเด็ดเป็นใบๆ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ให้น้ำสะอาดเนี่ยไหลผ่านหลายๆหลายๆครั้งเลยนะคะ วิธีนี้ค่ะจะช่วยลดสารตกค้างได้ถึง ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการใช้น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำประมาณ สี่ ลิตรค่ะ แล้วเอาผักลงไปแช่สักประมาณแค่ สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาด วิธีนี้ค่ะ ก็จะช่วยลดสารตกค้างนะคะ ได้ถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ Lady Secret นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของปีปี้แล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง Ladies Life ค่ะ เป็นช่วงที่เราจะนำประสบการณ์ของผู้หญิง
อืม
เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้ผู้หญิงที่ดูอยู่ทางรายการค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบของเล่นเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าร้านนี้นอกจากว่ากาแฟหอมๆอร่อยๆแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะไปชมของเล่นของสะสมหายากได้อีก
อืม อื
อ๋
ด้วยอื
ม
ม
ออยากดูอ่ะ
อยากดูเนอะว่าเขาสะสมอะไรเห็นบอ
อืม
ใช่
กว่าเป็นคอลเลกชันเลย
โอเค
โอ้
ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วง Ladies Life
คือร้านนี้เนี่ยเกิดจาก หุ้นส่วนทั้งหมด สี่ ท่าน จะมีพี่ดาวิน พี่เล็ก พี่แอน แล้วก็ตัวแตงนะคะ สี่คนนี้เราไปไหนมาไหนด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน ออกกำลังกายด้วยกัน ซื้อของทานอาหารด้วยกัน ชอบอะไรคล้ายกัน โดยเฉพาะเรื่องของเล่น เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะมีจุดนัดพบที่เป็นของเราเอง บวกกับเราอยากเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ ระหว่างพวกเราสี่คน จริงๆก่อนเปิดร้านหรือแม้กระทั่งเปิดร้านแล้วประโยคนี้ได้ยินบ่อยว่าเพื่อนกันไม่ควรทำธุรกิจด้วยกัน แต่โดยส่วนตัวแตงเองแตงแตงไม่กลัวประเด็นนี้เลย เพราะว่าทั้งสี่คนเนี่ย เราคบแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันจนจนทราบลักษณะนิสัยกันแล้ว เราค่อนข้างเป็นผู้หญิงสี่คนที่สบายๆ มีอะไรพูดเลยคุยกันเลย ส่วนมากอาหารที่นี่จะเน้นความสนุก อย่างเครื่องดื่มเนี่ยเราจะเน้นให้ลูกค้าได้ได้ได้ทำเอง ได้ผสมเอง ให้เหมาะกับชื่อร้านก็คือ Toy Cafe ลูกค้าจะได้รู้สึกสนุกไปกับการทำเครื่องดื่มที่ตัวเองสั่ง อย่างเช่นการเอาสายไหม เราผลิตสายไหม คือลูกค้าสั่งเมนูนี้ต้องรอสักครู่นึงนะคะ เราผลิตสายไหมก่อน เอามาวางบนไอศครีม แล้วลูกค้าก็ราดเครื่องดื่มลงไป หรือไม่ก็ตัวน้ำแข็งเนี่ยเราทำจากรสชาติของเครื่องดื่ม แล้วเราก็จะวางนมสดกับตัวไซรัปให้ลูกค้าผสมเอาเอง อยากได้รสชาติไหน จริงๆแตงแตงชอบทุกตัวคนละแบบ รู้สึกว่าเขาสวย สวยเหมือนเด็กผู้หญิงอ่อนหวาน แล้วก็ มันมีลักษณะให้ให้ให้เรารู้สึกว่าเก็บแล้วมันมีคุณค่า เพราะว่าตุ๊กตาที่นำเข้าจากญี่ปุ่นตัวนี้บริษัทนี้ค่ะ เขาไม่ได้ขายตลอดเวลา จะต้องไปงานที่ญี่ปุ่นถึงจะซื้อได้ จะต้องสั่งจองล่วงหน้าถึงจะได้มา แล้วก็รายละเอียดของตัวตุ๊กตาเขาทุกตัวเนี่ยมันมีเรื่องราว เขาจะบอกเลยว่าตัวนี้ชื่ออะไร ไซส์ไหน ผิวอะไร มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างดีมากทีเดียว <laughs> การรับลูกค้าที่ ชอบตุ๊กตาเหมือนกันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เวลาลูกค้าเอาตุ๊กตามาเล่น หรือลูกค้าสนใจถามตุ๊กตาในร้านเนี่ย นั่นก็เป็นความสุข คือแตงรู้สึกสนุกที่ได้อธิบายว่าตุ๊กตานี้คือคืออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
โอ้โฮ ใจดีมาก ๆ เลยนะคะที่เอาของที่สะสมเนี่ยมาแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้สัมผัส ได้เห็น ได้จับต้องด้วย
ใช่เราก็ไม่เคยเห็นด้วยนะบางอย่าง
ใช่
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
บางอย่างเราแบบเห็นแต่ในทีวี แต่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะสะสม พอเห็น
ใช่
อืม
ของจริง ๆ แล้วก็เอ้ย น่ารักใช
น่ารักอืม
ใช่ แล้วคนอื่น่สะสมแทนเรา แล้วเราได้ไปดูไม่ต้องจ่ายเงินด้วย
ใช่
เนาะ
แต่ก่อนที่จบรายการไปนะคะฮารุมีข่าวแบบว่าอยากจะประชาสัมพันธ์
ยินดี
อืม
อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาร่วมกันบริจาคเลือด เพราะตอน
อืม
อืม
นี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยคือเลือดในคลังเนี่ยน้อย
อืม
เ
อื
ค่ะ
พราะว่าคนเนี่ยไปบริจาคกันน้อยมากก็เลยอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมบริจาคเลือดกันเถอะ
ม
อืม
ใช่ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ เราต้องสร้าง เอ่อ วัฒนธรรมการให้ แล้วก็เป็นการให้ที่ต่อเนื่องอะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วคนอยากให้นะแต่
ค่ะ
ใช่
บางทีอาจจะคิดว่า อุ๊ย เอาช่วงเทศกาลดีกว่า เทศกาลใหญ่ ๆต่างๆเอ่อวันเกิด
หรือวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
วันอะไร ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะล้นเป็นช่วง
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะให้อย่างสม่ำเสมอ เพราะจริง ๆ แล้วคนที่ต้องการโลหิตนี่มีมากเลย
ๆใช
ใช
แล้วก็
่
่ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยสามารถบริจาคได้ทุก สาม เดือนนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าหลายๆคนก็กังวลค่ะเพราะว่าเป็นคือไปบริจาคครั้งแรกนะคะก็กลัวว่าจะเจ็บหรือเปล่านะคะเพราะว่าอู้เข็มใหญ่เหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดกลัวไม่เป็นไรบอกเจ้าหน้าที่ได้ตอนนี้เขามีการรณรงค์นะคะว่าเข็มแรกนั้นสำคัญเขาจะสร้างความประทับใจให้กับคุณว่าไม่เจ็บเลยแบบเข้าไปแบบ
อืม ค่ะ อืม อื
ชิ
พี่
ม
ล
พยาบาลก็จะมือเบาๆหน่อ
ๆใช่จะสวัสดีค่ะ
ย
อะไรอย่างเงี้ยเออนะก็เพราะฉะนั้นก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้นะคะเพื่อสร้างความประทับใจแล้วก็มาสร้างวัฒนธรรมการให้ให้กับสังคมไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมด
ใช่แล้วค่ะอ่ะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะร้านอาหารอาจารย์มาริกาสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่สวย
ค่ะ
ๆนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยค่ะ
ค่ะ เวลาหมดจริงๆนะคะต้องลา
ค่ะ
จ้า
ไปก่อน แต่ว่าเรามีนัดกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ ทุกวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
Nextcare ขอเชิญร่วมสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้ในสังคมไทย ด้วยการสมทบทุนสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย กับผลิตภัณฑ์ Nextcare ได้ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ ตลอดเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมนี้